ดามฟินเนี่ยแจกจริงๆ
แจกจริงได้จริงค่ะ
ได้จริงค่ะ แจกจริงด้วยค่ะ
มาดามฟินแจกจริง
แจกจริงกดเลยค่ะ
คุ้มค่ะ แล้วก็เป็นลูกค้าเก่าของมาดามฟินค่ะ ใช้มาประมาณ หก ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่เป็นนักศึกษาพยาบาลค่ะอยากจะกรี๊ดมาก <laughs> ดีใจมากค่ะ มาดามฟินแจกจริงค่ะ ยังเปาหนึ่งแสนบาทด้วยนะคะ
หนูใช้มานานแล้วอะค่ะ มันได้เยอะ แล้วมันถูกด้วยอะค่ะ มันหอมแล้วมันใช้ติดทนนานนะคะ ตกใจไม่คิดว่าตัวเองจะได้
ตื่นเต้น ตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลย <laughs> จริงแม่ยังไม่เชื่อเลย อยากให้คนอื่นอะได้รับความรู้สึกแบบเราบ้าง มันดีใจสุดๆ คือพูดไม่ออก ตอนนั้นคือทำตัวไม่ถูก
ตอนแรกก็งง งงมาก แล้วตกใจว่าไม่รู้ว่าจะจะได้จริงหรือเปล่า
ใช้ตัวนี้ค่ะ
อ๋อฟินแบ็คฟินเลย
สั่งประจำเลย แล้ววันนี้หนูเห็นเขาจัดโปรถูกมาก ตื่นเต้นแบบคิดไม่ถึงว่าตัวเองได้
เป็นโปรที่คิดไปแล้วว่าจะซื้อค่ะ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยพลาดมากที่ไม่ได้ซื้อไหนลองลุ้นหน่อย เพราะว่าเราคิดว่าอุ้ยเราคงไม่ได้แสนแน่นอน ปรากฏว่าได้แสนแบบกรี๊ดกันทั้งภาควิชาเลยค่ะ ก็มีคนถามว่าอุ้ยแจกจริงไหมตอนนี้เนี่ยถ่ายรูปให้เขาดูแล้วว่ามาดามฟินเนี่ยแจกจริงๆค่ะ
ได้จริงค่ะ แจกจริงด้วยค่ะ กดสั่งซื้อเลยค่ะ ของเขาดีจริงแล้วก็แจกจริง
แจกจริงได้จริงค่ะ วันนี้หนูมาเบิกแล้ว
แจกจริงกดเลยค่ะ มันดีมากๆเลยความรู้สึกเนี้ย
ขอบคุณมากค่ะ ที่จัดโปรนี้นะคะ แล้วก็ที่ทำให้มาได้เงินแสนในวันนี้ค่ะ แล้วก็ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะได้เงินแสนนะคะ มาค่ะ
แสนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะ